รีวิวที่จริงใจวันนี้จะพาทุกคนไปลิ้มลองอาหารทะเลสดๆ กว่านี้ก็ปลาในตลาดแล้ว นี่ก็ตลาดไง
ถูกแล้ว
ถ้าใครมาฮอกไกโดห้ามพลาดตลาดนี้ฮอกไกโด Morning Market ค่ะ
สวัสดีเช้าวันที่ 3
สวัสดีชาวโลก
<laughs> ที่ hakodate วันนี้มีแผนเพิ่มงอกขึ้นมานิดหน่อย ตอนนี้ประมาณเกือบ8 โมงเช้านะ ก็คือเราจะไปซ่อมที่ตลาดปลากัน เพราะว่ารู้สึกว่าเมื่อวานอ่ะกินแต่ไอตัวร้าน Uni เนาะ ซึ่งแบบก็ยังไม่ได้จี๊ดใจมาก วันนี้ขออภัยด้วยหน้าสด แล้วก็หมวกไม่รู้ใส่แล้วมันดูแปลกๆหรือเปล่าอ่ะทุกคน ฮะ เป็นผู้ป่วยวะ
ได้อยู่
ได้อยู่เหรอ อ่ะ โอเค
ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้
เออ <laughs> ก็เดี๋ยวไปกินอาหารเช้าเล็กๆน้อยๆ แล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟไปที่สถานีโอตารุเพื่อที่จะไปโรงแรมยูคิโรโรของเราวันนี้เนาะ ซึ่งรอบรถไฟเราประมาณ 10 โมงนะ ก็เผื่อๆเวลาไว้จะได้ซื้อของแบบขึ้นรถไฟด้วย โอเค เนี่ย พูดแค่เนี้ยก็คือถึงตลาดแล้วนะทุกคน ใกล้จัด 1 นาทีเท่านั้นเอง นี่ จากตรงนู้น นี่ เอาไหม
Cooking okay?
Cooking เอาเลยปะ จะได้เร็วๆ
ได้
โอเค งั้น you cooking for us and I eat here.
Okay.
อ๋อ โอเค
クラブも OK?
เดี๋ยวไปดูเมนูข้างใน
อันนี้ หรือเราต้องเลือกจากตรงนี้เปล่า
これ美味しいよ。
อ๋ อ
Very good.
อ๋อ Which one is the ensui? Ensui.
これ。
This one. Oh, but you think that that one is
うん。
delicious?
ミはね、number one.
Oh.
Very good.
Oh. What is called?
Super sweet.
Suba
Sweet.
Suito. Suba Suito. 1,500กับอันนี้ หอยอันนั้นก็ใหญ่มากเลยอะคีบได้นะทุกคน งั้นเลือกเลยไหม เจ้าจะเอาอะไรบ้างโอเค
ได้แต่ขาแยกฉัน
<laughs>
กิน
This one
うん。
two
Two.
อันนี้คือหอยเชลล์เนาะใช่ปะ
น่าจะใช่
เขาเลือกให้เรา ใหญ่มาก
สแกนหลอกปะ
This is scallop, right?
Small, big.
อ๋อ small and big เอาไหมคนละอัน big โอเค big two.
Two.
Yes,
Okay.
thank you. หรอเขาบอกว่าเขาชอบอันนี้อ่ะทุกคน แต่ว่าที่ดูรีวิวมาเหมือนเขาบอกว่าแบบไอเอ็นซุยนี่อร่อย แต่ว่าดูท่าทางอันนั้นมันดูแบบ
เออ
เนาะ
ดูดูเก่าใช่ไหม
เออ ดูดีเนาะไม่แต่ว่าอันเนี้ยดูดีเนาะ
เออ
เอานี้ไปลองอันหนึ่งได้ไหม
うん。
อ่ะ this one.
うん、オッケー。
<laughs>
美味しいね。
I chose it because of you said that it's delicious.
Very delicious.
<laughs> โอเค อืม อันนี้หอยอะไรไม่รู้ว่าอ้วนใหญ่มากเลย
ไม่รู้กินได้หมด
ปลาแซลมอน
กุ้งกุ้งเอาทำอะไรไหม
กุ้ง อ๋ออยากกินไหมเอาไหม
ไม่รู้
เออ this one you can cook,
ทำอะไรได้
これ、ほんとね、あ、いいですか？ちょっと待ってよ。これね、500グラム。
right? 500 gram.
うん。
But can you cook?
Cooking、刺身 or grill。
อ๋อ อ๋อ grill หรือซาชิมิเอา
อ๋อ
grill ไหมก็จะกินซา
Half 刺身、 half grill も OK。
อ๋อโอเค half ก็ได้
อ่าอ่า
โอเค half please.
あ、これね。
แต่ปู
ปูมันใหญ่เกินอ่ะ หรือจริงๆมันมีอ๋อมันมีเป็นแบบกิโล โอเค งั้นนอกนั้นก็คงไม่กินไม่ไหวแล้วแหละโอเค
พอแล้วแหละ
that's all.
OK。うん。
โอเค
これがね、 all で、
อือฮึ
OK。うん。
โอเค6,500
刺身、バーベキュー。
Half.
ครับ
ハーフ。OK。
เอา
スキャロップとオイスター。バーベキュー、刺身。
อุ้ย ซาชิมิ
刺身。
Yes.
OK。
เขาพาเรามานั่งนะทุกคน โอเค
お
thank you.
どれ？
ทาราบะ
タラバスモールサイズ。はい。
โซโซ
ไปดูดิงั้นไปดู
เจ้าไปดูให้ไหม
อ่ะก็โอเคทิ้งไว้นี่ก่อนนะแป๊บนึง
Number one small.
อ๋อ small but also big
อ๋อ เออ
<laughs> อืมหรือว่าเราค่อยไปลองที่ตลาดปลาอื่น
One, two, three, レック、
หรือไงหรือเจ้าอยากลอง
シザー。
หมดไหมอะ
これ、
กลัวว่าจะไม่หมด
Super discount。
อืม
これなんだけど、
อืม
No, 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 discount。
เดี๋ยว discount ให้ เอาลดราคาให้อยู่
8,000จาก9,600อ่าโอเค
เอาทำอะไรอ่ะ
กินหมดไหมอ่ะกลัวกินไม่หมดอ่ะ
これはグリル better。
อ่าลองลองไหมลองลองเถอะ
バーベキュー。
อ่าโอเคเอานะกินให้หมดนะ
เออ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 
โอเค
กิว
うん、OK, グリル。
yes. <laughs> Grill. Yes.
OK.
Thank you.
Thank you.
Is that taraba or not?
タ ラバ。
Oh, taraba. That one in the is also taraba, right?
うん、タラバ。
อ๋อโอเค
エビも焼いちゃっていいですか？あ、あれチンするんですよ。一回、一回チン。ラップして。ラップして、1分ぐらい。
เกือบโลอืม
これが、
<laughs> โอเค
โอเค
thank you
Thank you.
โอ้เราจะมาชิม uni กัน เขาบอกว่าอันเนี้ยแบบอร่อยมากนะ เทียบกับเอ็นซุย uni เขา uni อ่ะเขาบอกว่าอันนี้อร่อยกว่านะ number one สำหรับเขานะทุกคน ซึ่งชื่อเรียกยากมากนะ เดี๋ยวไปดูในคลิปให้เนาะ <laughs> พูดว่าอะไรก็ไม่รู้นะ โอเค เรามาชิมกันดีกว่า เห็นไหม
คนเพิ่งเริ่มมาครับตลาดเพิ่งเปิด
อืม
เป็นไง
อืมอร่อยนะ
เหรอ
คือเมื่อวานมันจะหวานแบบ หวานอย่างเดียวนัวๆหน่อย แต่อันนี้มันก็มีหวานแล้วก็มีแบบมีความทะเลอ่ะเออนิดๆถ้าคนชอบหวานหวานแบบหวานหวานล้วนๆอ่ะไอ้ร้านเมื่อวานอ่ะ น่าจะโอเค แต่อันนี้ก็ ใช่ปะมีหวานหวานเค็มๆหน่อยปะ อืมนิดๆเดี๋ยวจะลองชิมกับ ซอยซอสเนาะ หือ เหมือนกินกับอันนี้แล้วอร่อยขึ้นเนาะมันแบบ มีนัว มีเค็มนิดๆอะไรอย่างเงี้ยอืม อร่อยอร่อยอร่อย อืมอร่อย แต่แบบถ้ากินแบบเพียวๆอย่างเดียวอะเข้าใจว่าอีกสักพักอาจจะเลี่ยน
เออ
เนาะแต่ถ้าใส่แบบซอยซอสแล้วอะเออรู้สึกว่ามันแบบ
รอ
โอเคขึ้นนะทุกคน ไหนลองกินแบบไม่มีวาซาบิก่อนหนึ่งคำ จุ๊บ ก็เด้ง
หวานนะ
เนื้อเด้ง รู้สึกว่าไม่หวานมากอ่ะ
หรือว่าเป็นเพราะตัวใหญ่มันจะเลยไม่หวาน
หรอ
ไม่รู้
รู้สึกว่าไม่หวานมากแต่ว่าเด้ง
ไม่ค่อย ไม่หวาน
อืมไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ ทุกคนเราจะมากินอันนี้กันครับ
อะไร
อันนี้ครับ กินด้วยกันไหมครับ
ไม่เอา
<laughs> มีคนไม่เอาแล้วหนึ่ง น่ากินจะตาย อืม เค็มดี อร่อยอร่อยอืมแต่ว่าเขาบอกให้เทน้ำนั้นด้วยนี่นะใช่ป่ะ
น้ำไหน
อันนี้ไหมอันเนี้ยอืมลืม
เออ
แป๊บนึงนะทุกคนคือเมื่อกี้เนี้ย เขาบอกว่า ให้ หอยนางรมเนี่ยใช้ซอสนี้
สองอันมั้ย สองอันเร็ว
หรอ ถ้าเห็นว่าอันนี้นะ
สองอัน
หม้อปะเนี่ย ใส่เข้าไปนะ ใส่นิดนึงนะอ่ะ แต่ไม่รู้ต้องใส่สองซอสป่ะนะ ใส่ไปซอสหนึ่งอ่ะ
ถ้าว่ามันสองซอส กินคนละครึ่งเด็ก หมายถึงว่าแบบครึ่งหนึ่งก็ลองแบบใส่ซอสเยอะครึ่งหนึ่งก็ลอง
อ่ะเอางั้นก็ได้อ่ะงั้นครึ่งหนึ่งซอสเดียว นะ มันเหมือนมันมีเปรี้ยวเพิ่มขึ้นมา
เป็นเลมอน เนี่ย
ก็ไม่เชิงไม่รู้เหมือนกันอ่ะลองก็ได้
เหมือนถ้าฟังไม่ผิดอ่ะ
อันนี้นะทุกคน แต่พี่เป้งก็ไม่รู้ว่าไม่ชัดขนาดนั้นโอ้ยโทษค่ะ เดี๋ยวเข้าไปเยอะประมาณนึงนะ ไม่ได้ใช้ Google Translate จริงๆถ้าใช้ Google Translate ก็อาจจะรู้ว่าคืออะไร เงียบ
เป็นไง
มันเหมือน <coughs> ใส่พวกซอสแบบ feel พอนสึหรืออะไรเงี้ยมาเพิ่มอ่ะ มันก็จะแบบมันจะไม่เค็มแบบเหมือนอันแรกที่ไม่ได้ใส่อะไรเลยมันจะเค็มแบบ
เออ
ด้วยความน้ำอ่ะมันเค็มโดดๆหน่อย
แสดงว่าดีกว่า
อันนี้เหมือนจะ ตัดกุ้งมาแล้วครับ
เดี๋ยวมีปูอีก
กุ้งมันมีไข่ด้วยนะทุกคน เออปกติที่ไทยเหมือนไม่ได้เห็นแบบเนี้ยมันยังไงอะทุกคนหรือว่ามันไม่ได้จับ ปกติเขาไม่จับกันหรอ ไข่กุ้ง
ลองชิมดู มันเหลือตัวหดนิดเดียว
โดนความร้อน
อะไรไหม
ไข่กุ้งอร่อยดี
นะ
กินปะชิมเดี๋ยว
ชิมชิม ปกติไม่กิน
อร่อยดีนะ
นะ
อร่อยดี มันๆเค็ม
ต้องจิ้มอะไรครับ
ๆไม่รู้อ่ะกินแบบไม่จิ้มก็โอเค ขอมาช่วยจัดเดี๋ยวทุกคน
Thank you. Okay.
Thank you ปูทาราบะค่ะทุกคนแล้วก็กุ้งนะเขาทำสองแบบครึ่งๆนะตอนแรกก็นึกว่ามีเท่านั้นก็ไม่เยอะเท่าไหร่มาเป็นแบบ คือเราสั่งเป็นซาชิมิครึ่งหนึ่งเนาะแล้วก็เป็นแบบ grill ครึ่งหนึ่ง grill เป็นไงบ้างอะยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กิน
<laughs> เขามาพอดีนะเมื่อกี้ อู้มีไข่อีกแล้วล่ะ
เขาไม่อนุรักษ์หรอก
ก็ตัวอันเล็กตัวเล็ก แบบนี้นะจิ้มอะไรจิ้มเกลือหรอ
เขาถ้าย่างอ่ะจิ้มเกลื
อ่ะขอลองกินแบบไม่จิ้มอะไรเลยนะทีหนึ่ง
อย่างจิ้ม
เนื้อเขาหวานอยู่นะ
อาจจะเป็นแบบกุ้งหวาน
เนื้อหวานอยู่ ไข่เป็นไงไข่อร่อยปะ
ก็โอเคนะ
ก็อร่อยดีนะมันเค็มๆนิดนึงอ่ะ กุ้งเด้ จิ้มเกลือเด้ มันหวานหวานเนาะอยู่นะทุกคน ไม่ได้ มันไม่ได้ชุ่มมากเนาะแต่ว่าก็ด้วยความเป็นกิวละมั้ง
อืม
แต่ก็ไม่ได้แห้งเกินอ่ะ เว้ยเยอะไปป่าวะเนี้ย <laughs>
ลองเค็มใช่
เกลือแห้ง อ่ะ โอเคนะแต่ ไม่ได้เค็มมากแต่อาจจะจิ้มเยอะไปนิดนึงอ่ะ แต่เหมือนชอบแบบไม่จิ้มมากกว่า เป็นไงอ้วน
เนื้อมันหวาน
คนแกะกุ้ง ไม่ใช่คนแบกกุ้งแต่เป็นคนแกะกุ้งฮ่า
เดี๋ยวผม
เราจะมากินกุ้งแบบซาชิมิกันนะ กินเปล่าๆก็อร่อยดี แต่คิดว่าอาจจะไม่ใช่แบบกุ้งอีบิป่ะ กุ้งที่มันหวานหวาน
อืม
ถ้ากุ้งอ่ะชอบแบบกิวมากกว่า ถัดมาเรามาลองกินปูกันดีกว่าเนาะ เอาสักขาหนึ่ง เขาก็หั่นมาให้แล้วนะ เป็นแบบย่าง
ไอ้ต้องกินกุ้งไปกี่ตัวนะ
ก็ต้องใช้ ก็กินไปหนึ่งอย่างละหนึ่งเอ้ย
โอเคเดี๋ยว
หรือสองวะ
ได้จะสองแล้วมั้ง
whatever สอง
จะเอาไปอีกตัว
คิว ปูทาราบะ เห็นไหมเนี่ย ควันขึ้นหมด อร่อยดี แต่แบบ เนื้อมันแน่นๆอยู่นะ ไม่ได้แบบเละๆอย่างนั้นนะ แล้วก็มีความเค็มๆ อิ่มแล้วอ่ะทุกคน ยังมีปูอยู่นะ ปูทาราบะ เมื่อกี้เราคุยกันแล้ว มันจะมีบางส่วนที่แบบ สมมุติว่าถ้าเขาย่างแห้งใช่ปะ มันก็จะแบบ แห้งๆหน่อยเนาะ แบบมัน เนื้อมันก็ คือไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเราไม่มีไอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราคุ้นเคยด้วยหรือเปล่าส่วนหนึ่ง แต่เหมือนเนื้อที่ไทยอ่ะ มันนุ่มกว่าไหมใช่ปะ เนื้อมันจะ
หมายถึงอะไรปูไทย
ปูอ่ะ
ปูไทยหรือปู
ปูที่ไทยมันจะนุ่มๆกว่าปะ หรือไง
กันเจียงกันเจียงอร่อย
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันเนี้ยมันจะออกแนวแบบเค็มๆเนาะปะ มันจะเค็มๆนิดนึง
อ่า
เหมือนกลิ่นแบบรสชาติทะเลอ่ะทุกคน แต่ว่า เหมือนมีความรู้สึกว่าของไทยมันจะแบบมีความหวาน กว่าอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าไหนๆเรามาถึงนี่แล้วเนาะ <laughs> ก็ควรที่จะลองไอปูทาราบะอะไรนั่นเนาะ เพราะว่าดูแล้วมันแบบ ยิ่งใหญ่อลังการมาก เมื่อกี้นี้เขาก็ลดให้เรานะทุกคน ประมาณเกือบโลอ่ะ เมื่อกี้ที่ชั่งมา 0.9 อะไรเงี้ย มันตอนแรกมันประมาณน่าจะ 9,600 เยน แต่เขาลดให้เหลือ 8,000 แต่ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าเรามีเงินสดพอป่าวะ <laughs> ไม่รู้ว่าเขารับ credit card ป่ะเนาะ แต่ปกติเวลาขายแบบนี้มันก็น่าจะ รับไหมนะ เนาะ หมายถึงว่าแบบ โอเค เดี๋ยวดูว่าเราจะได้กลับบ้านหรือเปล่านะทุกคน หรือว่าจะอยู่ล้างจานที่นี่กันนะ ตอนนี้นะคะ ผู้รับผิดชอบปูทาราบะนะคะ คนแกะและคนรับผิดชอบนะคะ เพราะเอาจริงๆกินน้อย เป็นคนกินน้อยอยู่แล้ว แล้วก็ อาหารเช้าด้วย ไม่ค่อยกินเยอะเท่าไหร่ อิ่ม เดี๋ยวเราจะหลังจากนี้เราก็จะไป ย้ายเมืองเนาะ ไปขึ้น JR แต่จะไปซื้อขนม มาลองก่อนในสถานีนะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกัน
ก็คิดว่ามันสดนะ
ระวังรถ ระวังรถ
ครับ
ข้าก็ไม่มั่นใจอ่ะ แต่อย่างกุ้งอ่ะ อย่างที่เจ้าบอกมันแช่ฟรีซแบบหมายถึงว่ามันไอ้นี่น้ำแข็งมาเนาะ
เออ ใช่ใช่
แล้วเรากินเรารู้สึกเป็นไงนะ
คือมันก็หวานแหละแต่หมายถึงว่า ก็พูดยากอ่ะคือมันก็ฟีดอ่ะ
เออ ประมาณนั้น
อย่างปูอ่ะข้าก็เลยตัดสินไม่ได้ว่า มันก็ฟีดนะ
เออ
มันก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ตัวที่มันเป็นเดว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 
อ๋อ แบบประมาณว่าเราควรที่กินอันที่มันสดๆใช่ไหม
ใช่ ใช่
แต่อันนั้นมันก็ มันก็ฟรีซมาแต่เราเอาอันเล็กแหละนึกออกใช่ปะเพราะว่าถ้าเราจะทำทั้งตัว
คือ คือเรากินตัวใหญ่ก็ไม่ไหวไง
เออ มันก็กินไม่ได้นะทุกคน ก็เอาเป็นว่า จริงๆทั้งหมดที่กินมารู้สึกว่า ชอบ uni ว่าไหม
นี่แล้วก็โอเค
เนอะเออ uni อันเนี้ยอร่อยดี เออ เอากลับมาด้วยให้กินไม่หมด แล้วก็ ถ้าชอบที่สุดคงเป็นอันนั้นอะแต่นอกนั้นก็ถือว่าโอเคแต่ก็ยังไม่ได้ว้าวเวอร์อะไรขนาดนั้น
สแกลลอป แต่สแกลลอปมันยังไม่ตายใช่ไหม
หรอ จริงเหรอ
เอ้ามันแช่น่ะมันอยู่ในน้ำเลยนะไม่ใช่เหรอหรือว่าไงนะ
ไม่รู้นะ <laughs> ก็เอาเป็นว่าเป็นประสบการณ์ที่ได้มาลองนะอะ พูดยังไม่ทันจบเราก็ถึงโรงแรมเราแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาเอากระเป๋านะ แล้วเราก็เข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะ เดินไป1 นาที ไปที่สถานี JR ไปช้อปปิ้ง ซื้อของกินอะไรอย่างเงี้ยโอเค